หง่าวยุทธนาศิลปินแห่งชาติโพสต์ซึ้งถึงสรพงษ์ชาตรีในวันรู้ข่าวป่วยหนัก หง่าวยุทธนาศิลปินแห่งชาติโพสต์ถึงสรพงษ์ชาตรีหลังทราบข่าวว่าสรพงษ์ชาตรีป่วยหนัก ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยคุ้มครองให้หายดีในเร็ววัน ระบุ สรพงษ์ชาตรีกับผม ผมได้รู้จักเป็นส่วนตัวกับเอกตั้งแต่เรียนจบและเข้ามาทำหนังเรื่องแรกในฐานะผู้ช่วยผู้กำกับการ ท่านมุ้ยในความรักครั้งสุดท้ายที่เอกนำแสดงอยู่ ทึ่งในความสามารถความเรียบง่ายและมิตรภาพที่เอกมีให้กับผมจนเมื่อเสด็จพระองค์ชายเล็กโปรดให้ผมกำกับ ฝนแสนหาในปีถัดมาจึงไม่ลังเลที่จะเลือกเอกมาเป็นดารานำแม้หนังไม่จบแต่มิตรภาพยังดำเนินต่อและ ได้ร่วมงานหนังคลาสสิกของคุณเชิดแผลเก่าในฐานะผู้ช่วยผู้กำกับการ เอกก็ได้แสดงศักยภาพความเป็นไอ้หนุ่มบ้านนาออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบ จนต่อมาผมได้ร่วมกำกับกับเพิ่มพลชีวิตบัดซบเอกก็รับบทครูที่กดดันได้อย่างยอดเยี่ยม จนได้รางวัลดารานำชายปีนั้นมาครองเมื่อผมต้องทำหนังบู๊แนวตลาดไฟนรกขุมโลกัน เอกก็แสดงเต็มที่แถมยังช่วยแนะนำคิวบู๊ที่ผมไม่ถนัดให้อย่างมิตร หลังจากนั้นก็ไม่ได้ร่วมงานกันอีกแต่ก็ยังเจอกันเสมอเมื่อผมมาช่วยท่านมุ้ยในสุริโยไทยและ พระนเรศวรเป็นครั้งคราวเอกนั้นใฝ่ในธรรมมาเนิ่นนานดังนั้นเมื่อเห็นเขาสร้างวัดใหญ่โต และพาผมเยี่ยมชมพร้อมด้วยความปิติภูมิใจที่ได้ทำถวายพระศาสนาเห็นได้ชัดเจนจากในตาในใจเขา น่าเคารพชื่นชมกับชายคนนี้มากเอกไม่ใช่แค่เพื่อนร่วมงานแต่เป็นเพื่อนผู้มีความสามารถยิ่งและที่สำคัญคือเป็นคนดีเสมอต้นเสมอปลาย ดังนั้นในวาระที่เพิ่งได้ทราบข่าวว่าเขาป่วยหนักจึงขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และผลจากการกระทำดีของเอกเองจงช่วยคุ้มครองให้เขาผ่านเหตุการณ์นี้ไปได้ด้วยดีเทิน